ไปต่อกันที่ภัยสังคมที่ภาคอีสานกันค่ะ เหตุเกิดที่ด่านขุนทดนครราชสีมานะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อของออนไลน์ค่ะคุณผู้ชม สินค้าเนี่ยมันก็ใหญ่กันอยู่พอสมควรนะคะ กับสาวใหญ่ซื้อโอ่งผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ ถูกหลอกให้โอนเงินมัดจำ2รอบ แต่ไม่ยอมส่งของอ้างสารพัดเลยค่ะ สาวน้อยออกมาโพสต์เตือนภัยนะคะ เขาบอกว่าไม่คิดว่าจะเจอกับคนในครอบครัวค่ะในโพสต์เนี่ยได้ระบุข้อความไว้นะคะ เขาบอกว่า หลังจากที่มีพี่คนนึงเนี่ยออกมาโพสต์เตือนว่ามีมิจฉาชีพหลอกขายโอ่งแม่ของเราก็ตกเป็นเหยื่อหนึ่งในนั้นค่ะ โดยแม่ของเราเนี่ยโดนนางหลอกให้โอนเงินค่ามัดจำไปรอบแรก600 บาท รอบที่2อีก900 บาท นางบอกกับแม่นะคะว่ามีโปรโมชั่นค่ะ ด้วยความที่แม่เราเนี่ยกำลังจะปลูกดอกบัวนะคะเลยอยากได้อ่างนะคะ ที่อยู่ในรูป เขาบอกว่าด้วยความที่ว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ เพราะว่าแม่ของเราเนี่ยไม่เคยโดนโกงเงินนะคะ ก็เลยโอนเงินให้ไวมาก ก็ได้แต่รอของค่ะ พอมาเห็นโพสต์พี่คนที่เขาโพสต์เตือนนะคะ ก็เลยรู้เลยว่าตนเองเนี่ยถูกหลอกไปแล้วนะคะ ลูกสาวเนี่ยเขาก็เลยได้ทำการติดต่อไปทางเจ้าของเฟซนะคะ แต่ว่า Facebook เนี่ยก็คือปิดนะคะ ไม่ได้มีการใช้งานใดๆค่ะแล้วก็ได้แค่แจ้งแค่ว่าตัว Facebook เนี่ยค่ะ มันโดนบล็อก นางก็บอกว่าเดี๋ยวจะทยอยคืนเงินให้นะ แต่ตอนนี้เนี่ย คือตอนนี้เนี่ยเขาได้มาแค่จำนวนหนึ่ง อีกรอบสุดท้ายเนี่ยยังไม่ได้นะคะ อีก900 บาท นางก็บอกเนี่ยค่ะ ตามนี้เลย รอให้เขาโอนเงินมาให้นะคะ เนี่ยตามที่หูคุยกันนี่เลย เหนื่อยมากจริงๆนะคะ พ้นวันนี้ไปไม่โอนให้เราจะแจ้งความนะ ให้ตำรวจไปทวง น่าจะได้คืนเร็วกว่านี้นะคะ อายัดบัญชีเรื่องจะได้จบๆไปก็มีการถามอีกตอนไหนคะ อะไรยังไง คนที่ไอ้นี่ไปนะคะ เขาก็เลยบอกว่าคนที่ขายโอ่งเนี่ย ขอโทษนะคะ พอดีรอเงินอยู่นะ เขายังไม่โอนเงินมาให้ ขอเป็นวันอังคารนะคะ แต่ก็ไม่ได้ระบุวันที่นะอังคารไหนอะไรยังไง ข้อความเนี่ยถ้าดูจากในแชทไลน์นะคะ คุณผู้ชมสังเกตว่ามันไม่ขึ้นการอ่านนะคะ น่าจะถูกทำการบล็อกไปเรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่า จะบอกว่า900 บาทถือว่าก็เยอะอยู่นะ ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าลูกสาวคนที่โดนหลอกไปนะคะ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลัง รอหลักฐานจากคนที่โดนโกงไปค่ะ เพื่อที่จะนำมารวบรวมหลักฐานนะคะ แล้วก็จะนำไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ เขาถึงมีการบอกว่าจะไปแจ้งความถึงขั้นชนิดที่แบบว่าให้ทำมาหากินไม่ได้เลย นิสัยแย่มาก มาหลอกคนแก่ได้ลงคอนะคะ ถึงขั้นแบบสาปแช่งนะคะ ให้ทำกินไม่ขึ้นกันทั้งครอบครัว ขอให้โดนโกง ยิ่งกว่าตอนที่ไปโกงคนอื่นเขา ให้ลูกหลานเนี่ยทำความเดือดร้อนใจ ให้ได้รับผลกรรมกันจนถึงที่สุดนะคะ ฝากเตือนผู้สูงอายุละกันค่ะ เป็นความรู้เท่าไม่ถึงการนะคะ เวลาจะสั่งของอะไรนะคะ หรือว่ามีใครโทรมาทักข้อความมานะคะ ให้ทำธุรกรรมทางการเงินเนี่ยต้องระวังกันบ้างนะคะ อย่ามือเร็วโอนไวนะคะ ปรึกษาคนในบ้านซะก่อน เช็คข้อมูลให้แน่ใจซะก่อนค่ะ จะได้ไม่หลงเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อของเหล่ามิจฉาชีพแบบนี้นะคะ